Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like.
วันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาตั้งค่าปุ่ม Tab นะคะ แป้นพิมพ์ใน iPad กันนะคะ อ่า เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าเดิมทีเนี่ย อ่า ปุ่ม Tab อะจะอยู่ตรงโซนนี้นะคะ เราก็จะมี อ่า ตัว B อ่า ที่แบบว่าใช้พิมพ์หนา แล้วก็มีตัวเอียง แล้วก็มีแบบขีดเส้นจะอยู่ตรงด้านนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า อ่า คีย์ลัด หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในนี้มีไหม ก็ไม่มีนะคะ ก็ไม่มีเลยในแป้นพิมพ์นี้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันค่ะ เราก็ไปที่ตั้งค่าก่อนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สีเทาๆ คลิกไปหนึ่งทีค่ะ ทุกคน แล้วเราก็ไปที่ อ่า ฟันเฟืองนะคะ ทั่วไป กดก่อนนะคะ มาหน้าเดิมใช่ไหมคะ จะ อ่า หมวดนี้มันจะมีคำว่าแป้นพิมพ์นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือคีย์บอร์ดค่ะ ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ทุกคน อ่า ทุกส่วนในเนี้ยค่ะ มันเปิดหมดเลยนะคะ อ่า แล้วตั้งค่าเปิดหมดเลย แต่มีคำว่าปุ่มลัดนะคะ ที่ปิดอยู่ที่เป็นสีเทาตรงนี้ เราก็กดเปิดค่ะ อ่ะ กดไปหนึ่งทีให้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วเราก็กดออก แล้วเราก็กลับไปที่อันนี้กันค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกอะไม่มีเลย มันจะ อ่ะ กลับมามีคีย์ลัด แล้วก็มีแบบว่ากดพร้อมวางได้ด้วย นี่ เห็นไหม แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบปุ่ม Tab หรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็กลับไปปิดที่เดิมได้นะคะ แล้วก็กดปิดไปเลย แต่ถ้าเรากลับมาอีกทีนึง มันก็จะยังอยู่นะคะ มันมีความดีเลย์ค่ะ ทุกคน แต่ถ้าเรากดออกแล้วเข้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจหรืออะไรนะคะ อืม โอเค หายไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเรากดปิดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามหรือ เอ่อ เกี่ยวกับ iPhone iPad นะคะ อ่ะ ทุกคนก็สามารถสอบถามหรือ อ่ะ พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้นะคะ ตอนนี้กำลังไล่ทำคลิปแล้วก็อัพลง YouTube ให้นะคะ อ่ะ วันนี้เบียร์จะอัดผ่านมือถือนะคะ ทุกคนจะได้เห็นด้วยนะคะว่าเบียร์จิ้มอะไรไปบ้างนะคะ ถ้าเบียร์อัดผ่าน iPad อะค่ะ มันจะต้อง อ่ะ คนดูอาจจะงงนิดนึงว่าเราอะจิ้มตรงไหน แล้วมือเราอะอยู่ตรงไหนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนอาจจะมองไม่ทันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ